นี่เข้าป่าครับมาหาเก็บเห็ดครับนี่หมานนะครับ ดูนะ โอ้ ครับขาวโก้น โอ้ดูครับ ผมนอกดูครับโอ้ เป็นทางเลยครับ หน้ามันครับโอ้ปาดโทษโทษครับนู่นครับโอ้นู่นนะครับดูครับโอ้ นู่นขาวโก้เห็นไหมครับนู่น ปาดเดินมาดูกันครับ เวลามันออกมันออกนี่นะครับเห็ด เห็นไหมครับนู่นนะนู่นนะครับดูครับนู่น โอ้ ครับ ลามมันออกครับ นู่นนะครับดูครับ นี่ ดูครับ เป็นทางไปเลยครับนู่นโอ้ เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงก่อนครับแป๊บนึง ดูครับโอ้พี่น้องเลย ดูครับ ทางเห็ดบ้านเราอุดมสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับโอ้ นี่ครับ ดูครับพี่น้องครับโอ้ดูครับ โอ้เป็น เป็นทางเลยครับ ดูครับตรงนี้ นู่นนะนู่นนะขาวโก้ครับโอ้เก็บมันเลยครับเก็บมัน